<laughs> เป็นห้อยนะ กระพุงโอ้ยดูพุงมันขาวขาว พุงชมพูพุงชมพูไหนดูดิโอ้ย อืมกระพุงกระพุง <laughs> สบายใจ ไอ้อ้วน ไอ้ดอลลาร์อ้วนดูมันดูมันทำลิ้นแปะพื้นนะฮะ ฮะ ดูมันดูมันอืมอืม ดูเท้ามันนี่ อืม มันดูมัน อืมอืมอืม โอ้ฝนตกนะ โอ้ฝนตกไม่ได้ไปเที่ยวเลย โอ้ ฝนตกไม่ได้ไปเที่ยวเลยดูสภาพ <laughs> สภาพ สภาพ มันเป็นยังไง ว่ามันเป็นยังไง